ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถ SUV กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรถไฮบริดด้วยนะคุณผู้ชมนะเป็น Plug-in Hybrid MG HS 1.5 PHEV คันนี้นะคุณผู้ชมนะสีขาวมุกสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใครอยากได้รถไฮบริด SUV ครอบครัวไปเที่ยวไปทำงานได้หมดเลยคุณผู้ชมนะอยากได้คันแบบนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคุณผู้ชมนะมาดู OPTION กันว่า OPTION จัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมนะเอามาดูไฟหน้ากันก่อนไฟหน้าเนี่ยไฟหน้า projector lens แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆนะครับผมมีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาให้นะครับผมกระจังหน้านี่หล่อๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีโลโก้ MG จัดมาให้ตรงนี้สลักคำว่า Morris Garage ก็คือชื่อเต็มของ MG นั่นเองนะคุณผู้ชมนะได้เป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้นะครับผมยางใหม่สี่เส้นจัดให้นะคุณผู้ชมนะกระจกมองข้างได้เป็นกระจกมองข้างไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคุณผู้ชมนะ OPTION บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้มีกล้อง 360 จัดให้แบบนี้นะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถ Plug-in Hybrid แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสามารถทักเข้ามาได้เลย ประตูด้านข้างของเขานี่ได้เป็น smart keyless entry เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะมีลาย Kevlar แบบนี้เลยหรูหรามากๆนะครับสำหรับในส่วนของด้านหลังของเขานะครับผมก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะไฟเบรกของเขาเนี่ยเป็นไฟเบรก LED หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะมีไฟเบรกดวงที่ 3 จัดมาให้ในจุดๆนี้นะครับผมติดกับสปอยเลอร์เลยมีกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วใครอยากได้รถไฮบริด SUV แบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดได้เลยนะคุณผู้ชมนะฝาหลังของเขาได้เป็นฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะครับ OPTION บอกเลยว่าล้นๆแบบนี้นะครับผมในส่วนของที่เก็บสัมภาระของเขานะครับผมก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าอยากได้ขนของอะไรอย่างนี้สามารถขนได้นะครับผมยาวๆของยาวๆของใหญ่พับเบาะได้แน่นอนนะคุณผู้ชมนะแถวตอนที่2เนี่ยสามารถพับเบาะได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะ OPTION ล้นๆขนาดนี้นะครับในส่วนของภายในของเขานะครับผมก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ OPTION แน่นมากๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอพร้อมกล้องถอยมีกล้อง 360 จัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะอย่างที่บอกว่า OPTION เยอะคันนี้นะครับผมสำหรับเครื่องเสียงของเขานะครับผมได้เป็นลำโพง Bose เรียบร้อยแล้วเป็น Bose รอบคันเลยนะคุณผู้ชมนะซึ่งลำโพง Bose เนี่ยจะอยู่ในรถที่แบบรถ top ๆเท่านั้นนะครับถึงจะมีลำโพง Bose มาให้นะกระหึ่มแน่นอนนะครับเบาะของเขาเนี่ยได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นสีน้ำเงินตัดกับสีขาวสวยๆอย่างนี้นะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วและที่สำคัญก็คือ panoramic sunroof นั่นเองก็คือเป็นซันรูฟแบบยาวๆจากข้างหน้าสุดไปถึงข้างหลังเลยนะครับผมสำหรับด้านหลังของเขานะครับผมก็จะ OPTION แน่นๆอย่างนี้นะครับผมกว้างขวางนั่งสบายมากๆนะคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดมาให้ในจุดๆนี้นะครับผมมีที่พักแขนจัดให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะเบาะข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมโคตรสปอร์ตเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นเบาะเจาะรูในส่วนของหน้าเครื่องนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่มีหยดไม่เยิ้มนะคุณผู้ชมนะเงาเงาแวบๆอย่างนี้จัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคุณผู้ชมนะเครื่อง 1,500 ซีซีประหยัดน้ำมันนะครับผมแคปรูปแล้วติดต่อเข้ามาได้เลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้กดใจกดแชร์และกด Subscribe ช่อง rpcccar ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ